มาดู เอ โอ ห้า ซี ครับ ตอนลากพ่วงนะครับ รถพี่อ้วนหนองสลาครับ รถหนัก รถหนัก หลังจากใช้เครื่องตัวนี้มา เป็นไงพี่ อุ้ย สมมติว่างานทางใกล้กับทางใกล้เนี่ยแบบไหนกินมากันเครื่องตัวเนี้ย โอ้โห สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ นี่ครับ มีหลายคนครับ อยากมาดู เอ โอ ห้า ซี ครับ ตอนลากพ่วงนะครับ รถพี่อ้วนหนองสลาครับ ทีมงานคันนาพังหนองสลา ชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับ นี่ครับ วันนี้วิ่งงาน ดินนะครับ ดินนาดินนา นี่ครับ โอ้ลากพ่วงเลยครับ วิ่งหนึ่งเที่ยว เท่ากับ วิ่งตัวเดียวสองรอบโคตรคุ้มเลยนะ นี่ครับ ลากลูกครับผม ลูกตัวก็จะสมบูรณ์กว่าตัวแม่หน่อย ลูกกินเก่งครับ นี่ครับบริตักโดยเจ้าแคทครับผม แคทสามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี วันนี้ก็ตัวแม่ก็แต่งตัวเรียบร้อยหน่อยครับ ถอดชุดแต่งสปอตไลท์ออก สวยๆเลยครับ ก็แปลกตาไปอีกแบบ เนี่ยครับตัวแม่นะครับ รีวิวสักหน่อย สเปคตัวแม่ เครื่อง เอ โอ ห้า สี่ ประมาณ สองร้อยสิบ ถึง สองร้อยสี่สิบ แรง สี่สูบนะครับ เกียร์อีตัน สิบสอง รอบครึ่ง เออไม่มีไดนะ เกียร์ออกรอบต่อรอบเลยครับ เอาตัวแม่เต็ม ตัวลูกกันต่อ นี่ครับ หกล้อพ่วงครับผม อย่างแจ๋วเลย เครื่องตัวนี้บอกเลยว่ากำลังรอบต้นเนี่ยโคตรดีเลยครับ เอ โอ ห้า ซี เนี่ย มันเป็นเครื่องรอบต่ำ มันเป็นเครื่องสี่สูบที่อารมณ์เหมือนเครื่องหกสูบขนาดใหญ่ ก็คือเครื่องตัวนี้เขาทำมาเพื่อ อ่าเน้นแรงบิดในรอบต่ำครับผม รอบเครื่องประมาณสักพันปลายๆนะกำลังก็มาเต็มที่แล้วครับ เออ คันนี้มีของด้วย มีหัวสปริงครับ เมกาหัวสปริงนี่หัวสปริงหัวสปริง สปริงหน้าหลังเลยครับ นี่ ข้างหน้าก็สปริง ยางสองหกห้า เจ็ดสิบสิบเก้าจุดห้าครับ <laughs> ยกไฟฟ้าด้วย โอ้สุดยอดนี่ครับหน้าตาของ เอ โอ อ่ะ หนัก เกียร์หนึ่งใช่ไหม เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง กำลังเหลือมา หลังจากใช้เครื่องตัวนี้มาเป็นไงพี่
ก็ดีกำ
ดีนะ
กำลังดีนะ
กำลังดี ตอนนี้โบอะไรพี่เนี่ย
ไอ้โอโอซี
โอเซ็ตสี่สิบใช่ไหม
อ่าใช่สี่สิบ
โอเซ็ตเบอร์อ่าเบอร์สี่สิบ บูทใช่เท่าไหร่พี่บูทพี่ตอนนี้
พุทธสามสามสิบ
บูทสามสิบ ตอนนี้บอกเลยว่าสเต็ปเทอร์โบดิจี๊ดจ๊าดมากครับจบจากที่อู่ช่างสนครับผมอู่ช่างสนราชบุรี เออ ลองมาลองดูกันครับพลังเครื่องตัวนี้ ผมว่าดีอะแหละนะเครื่องตัวนี้ ใช้ได้เลยครับ แต่ติดตรงที่ว่ากล่องน้ำมันเครื่อง <laughs> กล่องน้ำมันเครื่องยังหาซื้อไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่
เดี๋ยวก็มีอะไร
ใช่
ว่ามัน
มันยังใหม่อยู่ มันยังใหม่อยู่เครื่องตัวนี้ แล้วสาเหตุที่ที่ต้องเปลี่ยน โบลงเนี่ยพี่มันยังไงพี่
โอ้มันขาด
<laughs> มันเล็กเกินนะจอไปนะ
แมปแมปมากไหม
อืม
ขาดไปเลย
ใช่หนักไปหน่อย โบบอกไปไหวแล้ว แต่ว่าโบลูกเกาเป็นแปรผันนะมาเปลี่ยนใช้ลูกเนี้ยคือเราไม่ต้องตัดระบบแปรผันนะไม่ต้องจูนปิดมันก็ใช้ได้เออ นึกว่าต้องจูนปิด
โบเกา จูนมากในเรื่องขับ ให้รถไปเลยอะไรไหม
ใส่ว่าใส่ว่า
มันบอยทัวร์มัน มันในเรื่อง
นะมันไม่จี๊ดนะ
เออมัน
ไม่กระชับ
ฝันมีแต่ว่ารถวิ่งวิ่งเป็นไม่ได้รถ
อืมวิ่งไม่ออก
วิ่งเป็น
อืม นี่ครับรถหนัก พอได้อยู่นะ ถือว่าใช้ได้เลยครับเครื่องตัวเนี้ย เรื่องกำลังนะแต่ว่าอันนี้เขาได้เกียร์ใหญ่ด้วยไงเนี่ยครับเกียร์ตันเนี่ยครับ เป็นเกียร์ตันใหญ่เออเกียร์ตันนี่ก็ ตอนลากพ่วงก็ช่วยได้เยอะเลยนะ เฟืองท้ายเบอร์สิบใช่ไหมเฟืองสิบอ่านี่ขนาดเฟืองสิบนะเนี่ย หกล้อพ่วงเฟืองสิบ ปกติเขาใช้รอบชากันนะพี่นะ ปกติเราชากัน
อ่า
อาเกียร์
ได้ ได้ว่า เราไหวก็ไหวนะแกเนี่ย
อืม
เป็นหลอกครึ่งเลย
สิบเอ็ดครึ่งใช่ไหมอ่ะสิบเอ็ดครึ่งนะครับไม่ใช่สิบสองครึ่ง เกียร์สิบเอ็ดครึ่งอันนี้ เนี่ย โอ้ ใช้ได้อ่ะเนี่ยรถหนักนะเนี่ย รถหนักรถหนัก ก็ไปดีนะเนี่ย ถือว่าใช้ได้เนี่ย กับเครื่องแค่สี่สูบ แล้วเทียบกับตัวเก่าพี่ที่ว่าเป็นเครื่องปั๊มสายอะเป็นไงมั่ง
มัน ตัวเก่านะมันก็ ดีนะ
อ่า
ทนทานนี่
ตัวเก่านะ เรียกว่าโบเต็มเลยนะทำเต็ม
อ่า
ปั๊มโมชีดเทอร์โบ
แต่ว่ากำลังสู่เครื่องนี้นะ
ที่จ้านี่หมายถึงว่าหลอบใช่ไหม ตัว
ฟันฟันมาวิ่ง
ตัวเก่าคือควันมาวิ่ง แต่ตัวนี้กำลังรอบต้นมันดีใช่ไหม อ่า กำลังรอบต้นดี นี่อุ้ยมีเสียงเซิร์ชด้วย นี่
มาแล้วผ้าเลย
เอาคันผ้าเหลือง ตอนนี้คือ
พอพอพูดมาคาดผ้าเหลืองเจ็ดแปด
ตอนนี้คือคัดเดิมใช่ไหม
ก็คือ
อืม อ่ะ ทีนี้เรื่องน้ำมันนะเว้ย วิ่งตัวเดียวกำลังลูกนี่กินกว่าเดิมเยอะไหมเนี่ย
มันก็ กิน มาไว้ หน่อย
หน่อยนะ แต่มันคุ้มนะยังว่า เราวิ่ง เที่ยวนี่ก็ได้เท่ากับสองเที่ยว
เนี่ย
เรา สมมติว่างานทางใกล้กับทางใกล้เนี่ยแบบไหนกินมากันเครื่องตัวเนี้ย
วิ่งไกลนะ
วิ่งใกล้กินกว่า ถ้าเครื่องตัวเก่าไป
เกาค่อยกินยามัน
เหรอ
เออ
โอ้ โดยรวมนี่เครื่องตัวนี้กับตัวเก่านี่ตัวไหน เซฟกันไปความประหยัด
เครื่อง ไอ้นี่มันเพราะไก่ทาดินทาอะไรนะมันมันก็
ประหยัด
อ่าค่อยกินไหม
อืม
ซื้อมันมีขีดเดียว อยู่ไหนทั้งวัน
เหรอ โอ้โห เสียงยังเอา
รอบมันขึ้นไว้นะ
รอบไว้ใช่ไหมรอบขึ้นไว้
เครื่อง ว่ามันเครื่องเครื่องกำลัง
รอบขึ้นไวรอบต้นกำลังมาดี โอ้ มันสมกับเป็นเครื่องทอร์กจริง โอ้ฝรั่งเขาชิลมากฝรั่งอะ โอ้โหถอดเสื้อปั่นจักรยานแน่นอนจริงเลย อ้าว นี่ครับ ถึงที่ลงแล้วครับ นี่มามามาฟังซุ้มเสียงสักหน่อยดิ ที่ลงสบายๆเลยครับเนี่ยครับ แห้งๆเลย แต่เสียงแน่นจริงนะเครื่องตัวนี้นะ เสียงแน่นดีมากครับ อย่างว่าเครื่องตัวนี้กำลังอัดมันเยอะ ลูกเหล็กด้วย อ๋อแทงขวาเทงนี้เลยครับ เอ ปิดกระจกถอยเลยครับ แต่ชอบเสียงจริงเครื่องตัวนี้ครับ เสียงมันแน่นดีมาก แต่ถ้าโบเดิมนี่โอ้โหเสียงเสียงแทบไม่ออกนะโบเดิม ตอนนี้ก็ใช้น้ำมันเครื่องเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ ของเชลอยู่นะครับ ก็ เครื่องใหม่เนาะเครื่องสดอยู่ ใช้ได้ครับ ระบายมีนิดหน่อย แต่ว่าน้ำมันเครื่องไม่หายนะ โอ้โห ซุปเสียง โอเคครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เพราะว่าตั้งแต่วางเครื่องมานี่ก็ยังไม่เคยถ่ายคลิปนั่งคันนี้เลยครับ หรือว่าถ่ายคลิปตอนที่ว่าลากพ่วง อ่ะวันนี้ก็พามาชมนะครับ ประมาณนี้ฮะเจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ